ว่าโอเคให้เขาไม่ให้ใบแดงเขาละให้ใบเหลือง
อืม
แล้วท้ายที่สุดเขาก็กลับมา แล้วถ้าคนคนนี้กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
กลับมาเป็นรัฐมนตรีเขาก็ตรากฎหมาย
อืม ค่ะ
แล้วก็ ใช้งบประมาณไปในทางไม่สุจริต ใช้ประโยชน์ทับซ้อน
ค่ะ
ได้ประโยชน์ไป
อืม
นะครับเข้ามาสู่ตำแหน่งมีเงินไม่กี่หมื่นล้านบาท
ค่ะ
ไม่กี่พันล้านบาท
ค่ะ
สี่ปีให้หลังห้าปีให้หลังมีเงินเพิ่มมาสี่เท่าห้าเท่า อธิบายได้ไหม
ได้มาจากไหน
นี่นี่แหละครับถึงบอกว่า เวลาเรายกประโยชน์แห่งความสงสัยให้กับนักการเมือง
ที่ทุจริต
ที่ทุจริต
ค่ะ
หรือมีประวัติว่าไม่สุจริต
อืม
ผลความเสียหายมันมากมายถึงขนาดนี้ฉะนั้นใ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 นความรู้สึกของผมและผมใช้ภาษามาตลอดว่า เป็นอาชญากรหรือการประกอบอาชญากรรมทางการเมือง
ค่ะท่าน
เพราะว่าอาชญากรรมทางการเมืองไม่ได้หมายความว่าเอาปืนไปยิงเขาตายแล้วก็จบ
อืม
ก็มีการวางแผนเช่นเมื่อกี้ที่ยกให้ฟังว่า ผมผมจะจะทำการซื้อทรัพย์ราคาถูกๆผมก็จะส่งคนไปเป็นรัฐมนตรี
ค่ะ
แล้วก็ไปแก้กฎหมาย
ไปกำหนด
แล้วก็ส่งคนไปเป็นปลัดเพื่อไปเป็นหัวหน้าหัวหน้าข้าราชการประจำ
ค่ะ
แล้วก็ไปกำกับคนที่มีหน้าที่ในการบังคับคดี
อืม
เนี่ยกระบวนการทั้งหมดเกิดเป็นกระบวนการทั้งหมดนักการเมืองก็เหมือนกัน
ค่ะ
วางแผนว่าทำยังไงผมจะได้เป็นนายกทำไงผมจะตั้งรัฐบาลจะแลกเปลี่ยนยังไงจะใช้กระบวนการแม้กระทั่ง ให้ให้ ให้คนที่เขามีแผล
ค่ะ
มีแล้วเนี่ยต้องจำนน
อืมอืม
เช่นบอกว่าโอเคคุณไม่ยุบพรรคคุณมาอยู่กับพรรคผม
ค่ะ
ผมก็จะดำเนินคดีเรื่องนั้นเรื่องนี้
คนที่มีชนักติดหลังอยู่
อ่า นะครับที่ปปที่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 มีการสอบสวนอยู่
อืม ค่ะ
เช่นการรวมพรรค ที่ อยู่แถวๆทางอีสานนะครับ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
แล้วก็รับประมูล
อืม
นะครับไอ้โครงสร้างแล้วเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยครับ
ค่ะ
เนี่ยแล้วก็ไปยุบเราทำอะไรก็จะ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 ดำเนินคดี
อืม
หรือทำอะไรก็ตามทั้งหมดแล้วท้ายที่สุดเนี่ยนักการเมืองทั้งหมดก็จำนนเข้าไปอยู่ในพรรคเดียวกันก็กลายเป็นเสียงเด็ดขาดและเผด็จการทางเสียงข้างมากของสภา
ค่ะอืม
ตรงนี้คือคือกระบวนการที่มันไม่ถูกต้องผมนึกบอกว่า กกตต้องมาเห็นภาพเหล่านี้และกกตต้องเชื่อในหลักอันนี้ถ้ากกตยังเชื่อในหลัก
ค่ะ
ว่า ยกประโยชน์แห่งความสงสัยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ
ค่ะท่าน
แล้วเราก็ไปถึงถึงถึงเจตนารมณ์ของของของการการทำเลือกตั้งให้สุจริตและเที่ยงธรรมไม่ได้และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ต้องยอมรับว่า พรรคการเมืองที่ลงไปอยู่ในระดับท้องถิ่น
ค่ะ
แล้วก็มีการใช้กลไกของการเมืองท้องถิ่นเนี่ยที่จะเอาชนะกัน สร้างฐานอำนาจจากข้างล่างขึ้นมาเพื่อเสริมอำนาจของพรรคการเมืองแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวมากฉะนั้นการจับให้มีการเลือกตั้งใหม่ก็ดีให้ใบแดงใบเหลืองในชั้นการเลือกตั้งท้องถิ่นก็ต้องเกิดขึ้น
ค่ะ
แต่ที่เราเห็นมานี่ก็บอกว่าเอาปล่อยเข้าไปก่อนแล้วเดี๋ยว สามสิบวันประกาศไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาสอยกันในครบหนึ่งปีผมไม่เห็นเลยครับว่าถ้าถ้ากระบวนการคิดอย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมฮะ
ค่ะท่าน
อพอคุณไปเป็นนานๆแล้วงานก็มันก็เพิ่มขึ้นกกตก็จะไม่มีคนทำงาน และที่สำคัญที่สุดก็คือว่าการให้อำนาจ ในการ ทำสำนวน
อืม
วินิจฉัยสำนวนเลือกตั้งเนี่ย เป็นอำนาจของกกตจังหวัดนี่อันตรายมากเลยนะครับ
ค่ะท่าน
เพราะอำนาจในการให้ใบแดงใบเหลืองเนี่ยเป็นอำนาจเฉพาะของกกตห้าท่าน
ครับ
ค่ะ
นะครับตอนสมัยที่ที่ที่กกตสมัยแรกตอนนั้นผมเป็นกกตจังหวัด ถ้าจังหวัดใดมีปัญหา เรื่องใบเรื่องไม่ไม่สุจริตและเที่ยงธรรมเนี่ยกกตจังหวัดจะถูกเรียกตัวมานะครับแล้วก็จะมาให้ข้อเท็จจริงในเรื่องนั้น
แล้วมตินี่ต้องเป็นมติเอกฉันท์ห้าคนไหม
ไอ้ตรงนี้เดี๋ยวไปว่ากันอีกทีเอกฉันท์ไม่เอกฉันท์เนี่ยไอ้ตรงนี้ก็เป็นกลไกที่ต้องว่ากันถ้าถ้าถ้าแนวคิดที่ว่าการให้การยกประโยชน์แห่งความสงสัยเนี่ย
ค่ะ
มันสร้างความเสียหายให้กับอาชญากรทางการเมืองเนี่ย ไอ้หลักตัวนี้เรื่องเรื่องเอกฉันท์นี่อาจจะต้องยกไป อาจจะเป็นเสียงข้างมากธรรมดาหรือเสียงข้างมากในสองในสาม นะครับตัวนี้ไปว่ากันอีกทีแต่ต้องต้องต้องผ่านตรงนี้ก่อนฮะ ผ่านแนวคิดตรงนี้ก่อนหรือผ่านไอ้หลักการตรงนี้ก่อนถ้าไม่ผ่านตรงนี้มันไปไม่ได้หรอกครับ
ค่ะ
ผมถามเรื่องนี้เพราะว่าวันหนึ่งอ่ะ เมื่อหลายปีก่อนโน้นอ่ะ
ครับ
รู้สึกต้องใช้เอกฉันท์
ครับ
ก็มีผู้ร้ายเขาบอกง่ายนิดเดียวซื้อคนเดียวก็ชนะแล้ว
อ
ก็แน่นอนครับ
กลายเป็นหนึ่งชนะสี่
ืม
ครับ
อืม
ซื้อคนหนึ่งชนะสี่
ค่ะ
ครับ
แล้วเสร็จแล้วที่เขาทำอยู่นี่นะ
อืม
เขากำลังทำเขาคิดว่าเขาเป็นเปอร์ลอง ประธานาธิบดีของอาร์เจนตินาเนี่ยคุณเปอร์ลองเนี่ย
ค่ะ
ใช้ผู้หญิง ขึ้นมาเป็นแนวหน้า เอวิต้าเปอร์ลองใช้ความสวย
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มาได้เสียงข้างมาก เสร็จแล้วได้เสียงข้างมาก วิธีที่เปอร์ลองจะยึดอาร์เจนตินา ออกกฎหมายฉบับหนึ่งครับ
ค่ะ
ตรวจสอบ ผู้พิพากษาศาลฎีกา
ครับ
แล้วก็ใช้เสียงข้างมากโหวตปลด
ทั้งหมด
ศาลออกหมดเลย
ทั้งหมดเลย
ค่ะ
แล้วก็ตั้งคนของตัวเองขึ้นไปเป็นศาลหมดเลย
ครับ
ไอตอนตอนแรกผมไปอ่านประวัติคิดว่าเขาจะเอาศาลมาช่วยไม่ให้เขาผิดไม่ใช่ครับ ส่งคู่
ค่ะ
ที่คิดไม่เหมือนน่ะจำคุกหมดด้วยศาลที่เขาตั้งอ่ะ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะท่าน ค่ะ
เนี่ยเพราะฉะนั้นของเราก็กำลังทำอยู่
ครับ
กำลังทำอย่างเนี้ย
ประประเด็นนี้แหละเป็นประเด็นที่เราจะต้องลงไปลึกอีกครั้งหนึ่งและตรงนี้เป็นประเด็นที่ที่มันค่อนข้างซับซ้อนและท้ายที่สุดเนี่ยนะ
อืม
กระบวนการยุติธรรมจะถูกทำลายทั้งหมด
เนี่ย
อืม ค่ะท่าน
เพราะวันนี้เองนะฮะ แนวแนวแนวรบ ของของของการเมืองเนี่ย ยึด ยึดบริหารได้แล้ว
ค่ะ
ยึดนิติบัญญัติได้แล้วเรากำลังเขากำลังก้าวต่อไปว่าทำไมเขาจะยึดตุลาการให้ได้
อ
การยึดตุลาการเนี่ยการเสนอแนวคิดว่าต่อไปเนี่ยประธานศาลฎีกาเนี่ยจะต้องมาถวายมาต้องมาปฏิญาณต่อรัฐสภา
ืม ค่ะ
โดยอ้างว่ารัฐสภาเนี่ยเป็นตัวแทนของปวงชนชาวไทยซึ่งตรงนี้แหละครับมันจะก้าวไปถึงอย่างที่ที่ที่อาจารย์หมอว่านะครับต่อไปก็จะมีการใช้เสียงข้างมากในการปลดผู้พิพากษา
อืม
นี่คือสิ่งที่เราผมผมผมหวั่นไหวนะครับ
ค่ะท่าน
แล้วก็คิดว่าถ้าเราเองไม่มาทบทวน กระบวนการทั้งหมดตรงนี้ โดยกกตไม่ได้ไม่เริ่มที่กกตนะครับ
ค่ะ
ภัยอันนี้จะเกิดขึ้นกับกับตุลาการแน่นอน
ค่ะท่าน
แล้วสิ่งที่ผมเชื่อว่าจะเกิดจะเกิดกับตุลาการก่อนผู้พิพากผู้พิพากษา
ค่ะ
เพราะตุลาการเนี่ย เอ่อเป็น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 คนกลุ่มน้อยใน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 วิชาชีพนี้
อืม ค่ะท่าน
ถ้าทำทำลายตุลาการของศาลปกครองได้ศาลรัฐธรรมนูญได้
ค่ะ
การบุกเข้าไปยึดพื้นที่ของศาลยุติธรรมก็ง่ายครับ
ค่ะ
เพราะศาลยุติธรรมแล้วเนี่ยถ้าทำลายสองอันนี้คือซีกการเมืองนี้หมดละ ก็เหลืออย่างเดียวคือการดำเนินคดีอาญา
ค่ะ
กับคดีแพ่งสำหรับนักการเมืองซึ่งตรงเนี้ย
อืม
องค์คณะก็ซื้อกันไม่ไม่ใช่ซื้อฮะก็มีอยู่แค่สามคนมีห้าคน นะครับสามารถที่จะติดต่ออะไรต่ออะไรได้อย่างที่ท่านอาจารย์หมอว่า
ค่ะท่าน
ได้มาคนหนึ่งก็เข้ากันหมดแล้ว
ค่ะอืม
นะครับ
ได้มาคนหนึ่งชนะเลย
ครับผมคนหนึ่งบอกว่า
ชนะเลย
ผมผมได้อธิบายไงว่าการใช้เสียงมติในการหาเสียงมติเสียงข้างมากเนี่ยเราจะใช้หลักเรื่องกฎหมายอาญามาใช้กับการเมืองไม่ได้
ค่ะ
เพราะว่าผู้กระทำความผิดเนี่ยมันคนคนละระดับกันและความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการกระทำเนี่ยมันต่างกัน
อืม ค่ะท่าน
ตรงนี้ถึงบอกว่าต้องต้องต้องลงค่อนข้างลึกนะครับวันนี้ผมอาจจะพูดค่อนข้างเรื่องลึกไปนิดนึง
ค่ะ
สำหรับผู้ผู้ฟังผู้ชมทางบ้านแต่คิดว่าคนที่อยู่ในแวดวงของนักกฎหมายและ แวดวงของการปกครอง
ค่ะ
และคนที่สนใจคอการเมืองเนี่ยจะรู้เลยว่าไอ้สิ่งที่ผมพูดเนี่ยเป็นสิ่งที่มันน่าจะต้องเกิดขึ้นในเร็วๆวันนี้
ค่ะ
ถ้าเรายังไม่เฉลียวใจแล้วก็หลงกลเล่นนะครับ
ค่ะ
เล่นว่าโอเค ประธานศาลทั้งหมดต้องมาถวามาปฏิญาณต่อรัฐสภาและท้ายที่สุดก็จะถูกยุบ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 ไปหมดแล้วกกตก็จะถูกยุบไปด้วย
ค่ะท่าน
ผมถึงบอกว่ากกตเองเนี่ยวันนี้กกตเองก็ต้องมาทบทวนโดยเฉพาะที่กกตที่มาจากสายตุลาการมาจากสายผู้พิพากษาเดิมเนี่ยต้องมาทบทวนแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะท่าน
นะครับแล้วท่านต้องไม่ลืมนะครับว่า วันนี้อัยการสูงสุดกล้าที่จะสวนทางกับศาลแล้ว
อืม ค่ะ
นะกล้าจะวินิจฉัยคดีวินิจฉัย อำนาจเนี่ยสวนทางกับศาลแล้ว
ค่ะ
ตอนนั้นคือคือคือสิ่งที่มันบอกเหตุอะไรหลายๆอย่างที่จะเกิดขึ้นผมจึงอยากว่าอยากให้กกตเนี่ย ทบทวนสิ่งที่มันเกิดขึ้น และการเสนอแนวคิดเนี่ยครับผมอยากให้เสนอแนวคิดแล้วก็ไปดูว่าตอนที่เราตั้งกกตครั้งแรกเนี่ยเรามีแนวคิดอย่างไรในคำอภิปรายในการเสนอตั้งเนี่ยทั้งหมด
ตั้งมาเพื่ออะไร
นะครับ ก็ฝากนะครับไม่ได้ไม่ได้คิดว่านั่นนะครับว่าอยากจะฝากว่า วันนี้เราต้องคิดไปถึงขนาดนั้นเพราะว่าลางมันบอกเหตุ
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะยิ่งในคดีที่ผมไปฟ้องศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันชัดเจนครับ มันชัดเจนว่า มีการข่มขู่
ค่ะ
คุกคามศาล นะครับมีการชี้นำ ไม่ให้กระบวนการไปสู่ศาล
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วและชัดเจนและมีคำวินิจฉัยแล้วและคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนั้นผูกพันองค์กรต่างๆทั้งหมดนั่นคือสิ่งที่ผมนำมาพูดแล้วบอกว่านี่คือสิ่งที่มันจะน่าจะเกิดขึ้นแล้วก็ต้องทำความเข้าใจอย่างที่ให้ชัดเจนว่า
อืม ค่ะท่าน
อาชญากรทางอาญากับอาชญากรทางการเมืองเนี่ย
ค่ะ
ผมเชื่อว่าทางการเมืองนั้นใหญ่หลวงกว่าเพราะสามารถทำให้ชาตินี้ล่มสลายได้ทำให้องค์กรและสถาบันต่างๆของชาติเนี่ยล่มสลายได้ทั้งหมดและทำให้คนทั้งประเทศเนี่ย จากคนชั้นกลาง
อืม
กับคนชั้นสูงที่เป็นคนที่มีมีทุนเนี่ย
ค่ะ
แปรสถานะไปเท่ากันทั้งหมดคือล้มละลายทั้งประเทศ
ค่ะท่านค่ะเหลืออีกประมาณ
ครับ
สิบห้า นาทีจะหมดเวลา ถ้าอย่างนั้นขออนุญาตเปิดสายแสดงความคิดเห็นนะคะ ท่านสามารถที่จะร่วมแสดงความคิดเห็นได้ในขณะนี้เลยนะคะ ทาง เอส เอ็ม เอส ที่หมายเลข สี่แปดเก้าหมื่น ค่ะ พิมพ์ เอส ที เว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่ สี่แปดเก้าหมื่น นะคะ และทางโทรศัพท์ค่ะที่หมายเลข ศูนย์สองเก้าหกศูนย์สองหนึ่งสามสาม และ ศูนย์สองเก้าหกศูนย์สองหนึ่งสามสี่ ค่ะ สามารถที่จะโทรเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นได้เลยในขณะนี้นะคะ อาจารย์หมอมีความเห็นยังไงกับเรื่องของกกตที่จะเตะลูกให้ศาลบ้างคะ
ก็ตอนนี้ความจริงผมว่าเขาไปไม่เป็นนะชุดนี้นะ
ค่ะ
ความจริงคิดว่าจะทำยังไงไปดูชุดหนึ่ง ชุดหนึ่งเนี่ยเนื่องจากกฎหมายให้ ให้อำนาจไว้
ค่ะ
เพียงแต่เชื่อว่าเขาฟาดแล้ว มันก็ฟาดไปเลยไม่ต้องกลัวการเลือกตั้งใหม่เลือกไปเหอะคนขี้โกงแพ้เอง
อืม
ถ้าต้องซื้อเสียงหนที่สี่ไม่มีตังค์ซื้อละ
อื
ก็จะจบไปเอง
มค่ะ ค่ะ
นะครับ ถ้าหากกกตไปเป็นกกตชุดหนึ่ง
ค่ะ
เรื่องพวกนี้ไม่มี
ค่ะอาจารย์
เพียงแต่กกตทั้งห้าท่านเนี่ย ไปติดข้อกล่าวหา
ค่ะ
เอ่อนิ้วบวมเพราะใส่เพชรใหญ่เกินไปอย่างเงี้ย แล้ว
ค่ะ
ก็แย่แล้ว
ค่ะอาจารย์หมอ
อย่าไปอย่าไปใส่ครับถอดออกให้หมด
ค่ะอาจารย์หมอ
แล้วก็ เดินเรื่องเลย
อืม ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องไปหาศาลหรอกทำตามอำนาจที่มีอยู่แบบครั้งแรกเนี่ย ก็เอาเลย
ค่ะ
ไม่ต้องแล้วแขวนที่หลังแม่เลือกใหม่
จัดการให้เลือกตั้งใหม่เลย
เหลืองแดงเลยเหลืองแดงเลย
ค่ะอาจารย์หมอ
คุณก็ตอนมีหน้าที่เหลืองแดงอย่างเดียวทำไปเลย
ค่ะ
ทำไปแล้วก็คุณก็จะมีชื่อเสียงเหมือนชุดหนึ่ง
ค่ะ
แต่ถ้าคุณเดินไปอย่างนี้นะครับ โชคดีก็เสียหายแค่ชื่อเสียง
อืม
โชคร้ายติดคุกหรือตายก่อนติดคุกเมื่อเนี่ยตอนนี้
ครับ
ค่ะอาจารย์หมอ
ท่านเสียชีวิตไปหนึ่ง
ค่ะ
ก็โชคดีที่ไม่ติดคุก
ค่ะ
คือตายก่อน
ค่ะ สายเข้าแล้ว สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ
สวัสดีครับอาจารย์สุวัฒน์
ครับ
ท่านสววรินทร์และก็คุณพัชชานะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
รวมถึงผู้ชมทางบ้านที่รักทุกท่านนะครับ ระบอบทักษิณเป็นภัยต่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์จริงๆครับ
ค่ะ
ไม่มีความเป็นประชาธิปไตยละเมิดสิทธิมนุษยชนไม่มีความยุติธรรม สร้างความเหลื่อมล้ำต่ำสูงหลายมาตรฐาน
ค่ะ
ทั้งอาฆาตพยาบาทกลั่นแกล้งเป็นเผด็จการเบ็ดเสร็จนะครับ มันโกงทุกอย่างที่เป็นผลประโยชน์แล้วก็ซื้อทุกอย่างที่ขัดขวางการโกง ทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งองค์กรที่อิสระทำให้ไม่อิสระ
ค่ะ
สื่อเสือก็เป็นใบเบี้ย ง่อยเปี้ยเสียขากันหมดนะ ทั้งครอบงำคนดีด้วยลาภยศ ให้ทำตามที่ตัวเองได้ผลประโยชน์ และไม่ให้เจ้าหน้าที่ทำในสิ่งที่ตัวเองผิดหรือเสียผลประโยชน์ ก็คือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ หากคนดีนะครับไม่ยอมรับผลประโยชน์ มันก็จะใช้วิธีข่มขู่คุกคาม
ค่ะ
ครอบครัวให้มีความทุกข์กังวลในความปลอดภัยอย่างที่เราเห็นกันอยู่ จนกระทั่งนะคนดีเนี่ยต้องยอมช่วย เพื่อประโยชน์ในความผิด ให้เป็นให้เป็นถูกเพื่อประโยชน์ของมัน เราปล่อยไว้นานบ้านเมืองไม่เหลืออะไรแน่นอนครับ
ค่ะ
ประชาชนนะครับแต่ผมก็ยังมองอย่างนี้นะครับท่านสววรินทร์แล้วก็
ครับ
อาจารย์สุวัฒน์คุณวัชชา แม้มันทำเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับสามจังหวัดภาคใต้เป็นยังไงกรุงเทพจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
ครับครับ
เพราะประชาชนถูกกดขี่ข่มเหงมากครับต้องจับอาวุธมาสู้ แต่ไม่ได้สู้เพื่อเพื่อที่ อีกหลายสาเหตุเหมือนภาคใต้นะเป็นสาเหตุเดียวเลยคือรัฐถูกรัฐข่มเหงรังแก ไม่มีความยุติธรรมแล้วก็โกงนะ
ค่ะ
นะครับคือคนอื่นคนอื่นจะผิดหมด พวกตัวเองอ่ะได้พิสิทธิ์ชน ดูอย่างติดคุกสิครับไปอยู่แฟลตบางเขนมีที่ไหนครับ ที่ควบคุมบรรณพานชั่วคราว ร้องคาราโอเกะได้ด้วยนะฮะ พิเศษมากเลยครับ สุดท้ายนี้ครับกสทช หนึ่งในกรรมการก็เป็นอดีตเลขากกต.